กันด้วยจิราพรเป็นสสจากร้อยเอ็ดเป็นผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยที่เก่งมากนะฮะ
ฮะ ครับ อืม ครับผม
สสจิราพรเนี่ยเขาออกมาแถลง เป็นดาวสภาเลยจิราพรสินธุไพรสสจากร้อยเอ็ดเขาจะมีพี่น้องสองคน
อ่า
อีกคนหนึ่งเดี๋ยวน้องสาวเขาก็จะลงสสด้วย
ครับ
น้องสาวชื่อเบียร์
อ่าฮะ
นะฮะก็จะลงที่ร้อยเอ็ดเหมือนกันเนี่ย
ครับผม
ปรากฏว่าสสจากร้อยเอ็ดเนี่ยจากพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาออกมาฟาดนายกนะจนนายกอยู่ไม่ไหวเลยเราไปดูกันฮะ
จะให้เชื่อได้อย่างไรคะว่าท่านไม่เคยโกงแม้แต่บาทเดียวเพราะถ้าท่านยังเพิกเฉยต่อเรื่องการสอทุจริตของหลานชายแบบนี้เท่ากับว่าท่านบอกท่านไม่โกงแต่ท่านให้คนในเครือญาติของท่านโกงแทนใช่หรือไม่เรื่องนี้ถูกตั้งคำถามมากมายหลายหนแล้วนะคะแต่ไม่มีกลไกรัฐสามารถแตะต้องและสามารถตรวจสอบได้อย่างเข้มข้น ท่านประธานที่เคารพคะทุนจีนสีเขียวทุนไทยสีเขียวเนี่ยค่ะ มีพฤติกรรมคล้ายกันก็คือลุงอยู่บ้านหลวงพ่ออยู่บ้านหลวงหลานก็อยู่บ้านหลวงค่ะ ลุงกินเงินเดือนหลวงพ่อกินเงินเดือนหลวงหลานกินงบประมาณของหลวงหรือไม่ ลุงยึดอำนาจเป็นนายกรัฐมนตรีพ่อช่วยลุงยึดอำนาจหลานกินงบประมาณแผ่นดินจากการยึดอำนาจ ลุงเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะพ่อเป็นปลัดกระทรวงกลาโหมเป็นสวหลานเป็นหัวหน้าแก๊งที่ส่อหัวประมูลหรือไม่
นี่ไง
อืม
โอ้โหไล่มาเลยยายน้ำไล่1 2 3 4มาเลย
ฮะ
สสจิรพร
จากพรรคเพื่อไทย
เขาไล่มาเลยเป็นจุดๆๆไปเลย
ครับ
ปรากฏว่านายกเนี่ยอดทนมาตลอดทั้งวันนะ
ฮะ
พูดถึงปุ๊บแหมอย่างนี้หลานเปิดบริษัททัวร์ประมูล
ครับ
พ่อเป็นปลัดกระทรวง
อืม
อ่ะลุง
เป็น
นายกรัฐมนตรี
นายกลุกขึ้นมาตอบกันเลยฮะนายกแกนั่งฟังทุกอย่างที่ฝ่ายค้านตอบโต้สสจิรพรนายกถึงขั้นลุกขึ้นมาเลยนายกตอบโต้ว่าไงไปฟังกันฮะ
กันนะเรื่องการทุจริตผิดกฎหมาย ในกระบวนการทำไปว่ามา การที่ท่านเอาผมไปโยงคนโน้นโยงคนนี้จะยากคนโน้นยากคนนี้ ผมคือตัวผมคือครอบครัวผมแล้วผมไม่เคยเอื้อประโยชน์ให้กับใคร ก็ไปตรวจสอบมา เวลาสมัยก่อนเนี่ยผมไม่เห็นพูดเก่งแบบนี้เลย สมัยท่านเป็นรัฐบาลกันนะ เรื่องทุจริตไม่มีการพูดกันสักคำเลยนะ ต่อไปนี้ผมก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้ชี้แจงนะครับผมก็ไม่อยากจะทำให้เสียบรรยากาศหรอกเนาะ นะเราเพิ่งผ่านห้วงเวลาของวันวาเลนไทน์มาด้วย เมื่อวานนี้เองใช่ไหม นะเพราะฉะนั้นก็ไม่อยากจะทำให้เสียอารมณ์นะผมก็นั่งฟังแต่เช้าแล้ว
นั่นแกบอกนี่นายก
วาเลนไทน์
เดี๋ยวก่อนนะมาผ่านวาเลนไทน์ย้อนกลับไปสมัยที่ท่านทำรัฐบาลกัน
ฮะ
ไม่เห็นจะเก่งกันเลยเรื่องทุจริตจะพูดสักคำเลยต่อจากนี้ผมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคอยชี้แจงกันผมเนี่ยไม่อยากเสียบรรยากาศเราผ่านช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์กันมา